สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าวันนี้อาจารย์ก็พอมีเวลานะครับ ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลนะครับ ไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับใครยังที่ไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้พิมพ์เลยครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วแจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อให้นำข้อมูลลัคนาราศีที่ถูกต้องสำหรับตัวท่านเองนะครับ ไปเช็คนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมได้ที่อาจารย์แนทดูดวง Channel หรือเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับ ก็จะได้ข้อมูลการพยากรณ์ที่ตรงกับตัวท่านเองมากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็ตรงกว่าคนที่รู้แค่วันกับเดือนนะครับ ได้เอาไป เช็คแค่เป็นราศีนะครับ เพราะฉะนั้น ให้รู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องแล้วใช้ลัคนาราศีนะครับ ในการที่จะไปเช็คดวงชะตาของท่านเองก็จะตรงกับตัวท่านเองมากที่สุดนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ในส่วนข้อที่1นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อ2นะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มาพักหนึ่งแล้วนะครับ หรือ ยังไม่เคยมีโอกาสได้เช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถนะครับ มาเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับ โดยแอดไลน์ Official Account นะครับมาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดทั้งหมดแจ้งไว้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่านทำความเข้าใจให้เรียบร้อยแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นนะครับ แล้วก็จะ ทำการจองคิวกับอาจารย์ได้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือถ้าติดขัดอะไรก็สามารถไลน์สอบถามได้นะครับ แต่ขอให้อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในส่วนของข้อที่2นี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่500 บาทนะครับต่อ1ดวงนะครับ ใช้เวลาการดูดวงไม่เกิน50 นาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์นะครับ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับในช่วง 25 พฤษภาคมจนถึง 18 มิถุนายน แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับ ในช่วงตั้งแต่ 19 มิถุนายนจนถึง 13 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นการงานในช่วงเวลานี้นะครับ มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับ มันอาจจะมีงานมีโปรเจกต์อะไรเข้ามาช่วงเวลานี้ตั้งใจทำแล้วก็ลุยให้เต็มที่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ บวกกับดาวประจำตัวนะครับ ดาวเสาร์โคจรนะครับ มาเป็นเกษตรนะครับ มาทับลัคนาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อย ก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับทุกๆคนนะครับ การงานมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็ชัดเจนนะครับการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะก็คือดาวราหูนะครับดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกว่าก่อนหน้านี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เองเนี่ย ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโคจรมาได้ตำแหน่งเสื่อมเป็นนิจนะครับแต่พอหลังจาก30มีนาคมปีพุทธศักราช2565ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรก็โคจรนะครับมาอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับก็ถือว่าปลดล็อกผ่อนคลายนะครับ ในเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับจากนี้ไป เพราะฉะนั้นการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีการเงินก็มีโอกาสที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักนะครับหุ้นส่วนในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวจันทร์นะครับคราวนี้ถ้ามามองกันในเรื่องว่าณปัจจุบันนะครับเรื่องความรักคู่ครองหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของความรักก่อนนะครับในเรื่องของความรักในมุมนี้เนี่ยก็ถือว่าดาวศุกร์นะครับโคจรมาอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับได้ตำแหน่งเป็นประนะครับในช่วง 25 พฤษภาคมจนถึง 18 มิถุนายนนะครับถามว่าช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเรียกง่ายๆแล้วกันว่าไม่หวือหวาแล้วกันนะครับเรื่องความรักแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเสียนะครับในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ายังไปได้สวยนะครับแล้วก็ พออีกจังหวะหนึ่งนะครับ ดาวศุกร์นะครับก็จะโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพปุตตะของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับตั้งแต่ช่วง 19 มิถุนายนจนถึง 13 กรกฎาคมนะก็ถือว่ายังเป็นมุมเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับคราวนี้ในเรื่องของความรักเองเนี่ยมันจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะครับ ก็ต้องไปดูในพื้นดวงชะตาเดิมนะครับของแต่ละคนนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าภาพรวมก็ถือว่าในมุมนี้ยังไม่ถือกับร้อนแรงหรือไม่ถือว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องนะครับสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุในช่วงเวลานี้นะครับ อาจารย์ก็อยากให้ระวังนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับช่วงตั้งแต่15 มิถุนายนนะครับจนถึง 16 กรกฎาคมนะครับก็ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะครับ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับบ้างนะครับไม่มากก็น้อยทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลนะครับเพราะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับแต่ก็ให้มั่นใจได้ว่าอย่างน้อยก็ถือว่ามีดาวประจำตัวนะครับดาวเสาร์ ซึ่ง โคจรมาทับลัคนาตัวเองเนี่ยในมุมนี้เองเนี่ย30 ปีมีครั้งเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ถือว่าตัวเองมีความเข้มแข็งแข็งแรงอยู่นะฮะอาจารย์ก็มองว่ามันก็คงไม่ได้เป็นอะไรง่ายๆในช่วงเวลานี้นะครับเพียงแต่ว่า ช่วงเวลาที่อาจารย์บอกไปเนี่ยก็คือ 15 มิถุนายนจนถึง 16 กรกฎาคมเนี่ยก็ให้ระมัดระวังสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ที่สำคัญประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 11 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เรื่องโรคระบาดโควิด -19 ก็ยังเป็นอะไรที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปคิดว่าอ๋อเดี๋ยวจะเป็นโรคประจำถิ่นและอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะขาดความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นก็ให้ตระหนักว่าเราต้องอยู่กับโรคนี้ไปอีกยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันขอให้เรานะครับ ดูแลตัวเราเองให้ดี คนรอบข้างก็จะปลอดภัย คนที่รอเราอยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ อย่างน้อยก็ save ตัวเราเองนะครับ save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 2-3 เดือนอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้เราได้มีระยะเวลาในการที่เราจะเตรียมความพร้อม เตรียมตัวที่จะลุย เตรียมตัวที่จะคิดพิจารณาเพื่อไว้แก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น มันคงไม่ได้หมายความว่าเราจะหลีกเลี่ยงได้เลย 100% แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้จากหนักเป็นเบา จากเบาอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่ามันจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจบคลิป อาจารย์ก็จะสรุปสั้นๆให้อีกรอบนะครับว่า ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ การงานนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ อย่างน้อยก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดี การเงินมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วไปยาวๆนะครับ จนถึง 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 ก็ชัดเจนนะครับ คู่ครองความรักหุ้นส่วนอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับหนักหนาอะไรนะครับ ก็คิดว่าคงผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ ในส่วนของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพอุบัติเหตุนะครับ ก็มีช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับ ช่วง 15 มิถุนายนจนถึง 16 กรกฎาคมนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ทุกๆคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ